ถ้าประจำเดือนไม่มา2 ถึง 3 เดือน โดยที่ไม่มีเพศสัมพันธ์เลย จะเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมคะ
ใน วัยน้องใช่ไหมครับในวัยรุ่นนี่ใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับเราจะเห็นครับน้องๆน้องๆน้องๆสาวๆวัยรุ่นทั้งหลายบางครั้งบางคราประจำเดือนเราหายไปเช่นช่วงใกล้สอบเนี่ยถ้าเกิดเครียดหนักว่าตกแน่เนี่ยประจำเดือนหายเลยไหมครับ
ค่ะค่ะ
หายไหมครับหายพยักหน้าเล่นกีฬาหนักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยหายไหมครับหายครับประจำเดือนผู้หญิงเนี่ยมันเหมือนหน้าต่างที่จะบ่งบอกสุขภาพผู้หญิงถ้าผู้หญิงที่มีสุขภาพดีประจำเดือนจะมาสม่ำเสมอนะครับแต่ถ้าเกิดประจำเดือนมันเริ่มห่างหายไปโดยที่เรารู้ว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์แน่ๆเนี่ยก็แสดงว่าสุขภาพเราลดลงแล้วเราอาจจะนอนดึกไป เราอาจจะตื่นสายไปและไม่ออกกำลังกายรับประทานอาหารไม่ถูกส่วนเพราะฉะนั้นแค่เราปรับเวลาให้นอนพักผ่อนให้พอเพียงออกกำลังกายให้ดี กินอาหารให้ถูกส่วนประจำเดือนก็จะมาอีกแต่หายไป2เดือนอันตรายไหมไม่อันตรายหรอกครับแต่ถ้าเกิดเกิน6เดือนขึ้นไปต้องไปพบคุณหมอนะครับแสดงว่าอาจจะเกิดปัญหาความไม่สมดุลฮอร์โมนแล้ว